แล้วนะ Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā sabbā devā sabbe yakkhā palāyantu. Devā rakkhantu vā āsīlā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho hotu me mite bhavanti. Buddhā ma u namo buddhāya viradayo viragonāyaṃ varasaṃ sirasā viraitthiyo buddhassa namo namo buddhassa namo Om sampaṭicchāmi อ้าว เป็นไง โล่งไหมพี่ผู้หญิง
โอ้ย โล่ง
ดีไหม หายใจโล่งไหม
โล่ง
เออ 0 ถึง 100 โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เออ คุณน้องโล่งยัง
ครับผม
โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว 0 ถึง 100
มันอาจจะประมาณ 40 ครับ
เออ ดี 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 อ้าว ดีขึ้นไหม อ้าว ดีกว่าเดิมไหม
ครับผม
0 ถึง 100 โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เท่าเดิมครับ
เออ เออ เอาไปทำบุญ ไปทำบุญนะลูกนะ
ครับ
ไปทำสักคนละ 200 นะ
ครับ
โชคดีนะ เดินทางปลอดภัย รวยนะ รวย โชคดีเยอะๆ